สวัสดีค่ะ วันนี้ Mindphp นะคะจะมาสอนสร้างตารางนะคะที่ใช้ field เป็น DECIMAL ซึ่งเป็นส่วนประกอบของตารางและสอนเพิ่มข้อมูลด้วย phpMyAdmin ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับ datatype decimal กันก่อนนะคะ เป็นการเก็บข้อมูลประเภทตัวเลขที่มีทศนิยมเป็นการเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลที่มีความละเอียดและก็ความถูกต้องมากนะคะ ข้อสังเกตนะคะ decimal เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลที่กำหนดความยาวของ field นะคะ จะถูกกำหนดในรูปแบบ MD เป็นการกำหนดว่าจะให้มีจำนวนเต็มทั้งหมดในกี่หลัก และในจำนวนเต็มนะคะมีทศนิยมได้กี่หลัก ตัวอย่างนะคะ ถ้าหากเรากำหนดว่า decimal เนี่ยคือ 52 หมายความว่าจะมีเลขจำนวนทั้งหมดนะคะ 5 หลัก และจะมีทศนิยม 2 หลัก ดังนั้นเนี่ยถ้าหากใส่ข้อมูลเกินดังตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างเนี่ยจะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 9 หลักนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยข้อมูลที่ถูกเพิ่มเข้าไปใน Database นะคะ จะกลายเป็น 999.99 นั่นเอง ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลจำนวนเต็มของ 52 แล้วนั่นเอง ข้อมูลที่ถูกต้องในการเพิ่มข้อมูลของ 52 นะคะ ก็คือจำนวนเลขทั้งหมดรวมทศนิยมแล้วเนี่ยคือ 5 หลัก และใน 5 หลักนั้นนะคะ มีทศนิยมได้ 2 หลักนั่นเองค่ะ มาที่ phpMyAdmin กันเลยนะคะ ก็คือ การที่จะมา phpMyAdmin ได้เนี่ย ก็คือเปิด XAMPP Control Panel ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดมาที่ Admin ของ MySQL ก็จะมาที่หน้า Create Database นะคะ จากนั้นนะคะกดที่ New ค่ะ ก็จะทำการตั้งชื่อของ Database นะคะ ตั้งชื่อ Database name ของคุณให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เลือกประเภทตรงนี้เป็น UTF-8 General CI นะคะ จากนั้นกด Create ค่ะ เมื่อกด Create นะคะ ก็จะมาถึงหน้า Create Table นั่นเองค่ะ ก็ตั้งชื่อ Table ของคุณนะคะ ว่าต้องการให้ชื่อ Table อะไรนะคะเมื่อตั้งชื่อ table ของคุณแล้วนะคะ ก็มาเลือก number of column เนี่ยก็คือจำนวนคอลัมน์ที่อยู่ใน table ของคุณนะคะ ว่าคุณต้องการเก็บข้อมูลอะไรบ้าง กำหนดจำนวนคอลัมน์ของคุณได้เลยค่ะ ตัวอย่างนี้ขออนุญาตกำหนดเป็น 3 คอลัมน์แล้วกันค่ะ จากนั้นนะคะกด create ค่ะ เมื่อกด create มาแล้วนะคะ ก็จะมาถึงหน้ากำหนดชื่อแล้วก็ type ต่างๆของแต่ละ field นะคะ แต่ละคอลัมน์นั่นเอง คอลัมน์แรกนะคะ ขออนุญาตเป็น ID แล้วกันค่ะ ID ก็คือเป็น ID ของ table นี้แล้วกันนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะคะ ติ๊กถูก ก็คือการเซตให้ ID เนี่ยเป็น primary key ก็จะเป็นการทำงานขั้นต่อๆไปนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลหรือการใช้ relationship ต่างๆนะคะ มาถึงข้อมูลที่เราจะนำมาเป็นตัวอย่างในการกำหนดข้อมูลแล้วก็การเพิ่มข้อมูลแล้วเนี่ย ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นชนิดข้อมูลของความสูงแล้วกันค่ะ แล้วก็น้ำหนัก ซึ่งความสูงและน้ำหนักเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่อาจจะมีเลขทศนิยมได้นั่นเองค่ะ มาที่ type นะคะ เลือกมาที่ numeric แล้วก็กดไปที่ decimal นะคะ ซึ่ง height เนี่ย ถ้าที่เราอ้างถึงก็คืออาจจะมีทศนิยมตามตัวอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็น 5 หลักนะคะ ก็คือมีจำนวนเต็ม 3 หลัก ทศนิยม 2 หลัก คือรวมกันเป็น 5 หลักนั่นเองค่ะ ก็จะกำหนดเป็น 5 2 นะคะ weight เช่นกันค่ะ เลือกมาที่ decimal นะคะ น้ำหนักเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลที่น้ำหนักเกิน 100 ก็เป็นไปได้นะคะ ก็เลยใช้ 52 เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะกด save ค่ะ ก็จะมาที่หน้า structure นะคะ หน้า structure ก็จะบอกรายละเอียดของข้อมูลในแต่ละคอลัมน์นะคะ ว่าเป็นประเภทอะไร ความจุเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ค่ะ มาถึงการทดลองการเพิ่มข้อมูลนะคะ ก็มาที่เมนู insert ด้านบนนี้ค่ะ ตัวช่อง ID เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มนะคะ เพราะว่า ID เป็น primary key ก็จะมีการ auto run number ให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ข้อมูล height นะคะ เรามาลองเพิ่มเป็น 180.69 ก็คือมีทั้งหมด 5 หลัก และใน 5 หลักนะคะ มีทศนิยม 2 หลัก น้ำหนักนะคะ เช่นเดียวกับ height เลยค่ะ แต่ว่าเราจะมาลองเพิ่มข้อมูลที่เกินจากนั้นไปดูนะคะ เป็นการเพิ่มข้อมูลที่ผิดรูปแบบนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลที่เกินไป จากนั้นนะคะ กด go ได้เลยค่ะ ก็จะมีการ warning แจ้งเตือนประเภทข้อมูลที่ผิดรูปแบบมานะคะ กดมาที่ browse ค่ะ กดมาที่ browse นะคะ ก็จะเห็นข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์นะคะ ก็จะเห็นว่า height เนี่ยเป็นการแสดงผลที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด 5 หลัก แล้วก็ใน 5 หลักนั้นเนี่ยมีทศนิยม 2 หลักนั่นเอง ส่วน weight นะคะ เราเพิ่มข้อมูลไปเกินค่ะ เกิน 5 หลัก แล้วก็ทศนิยมก็เกินด้วย ข้อมูลที่ลงไปนะคะ ก็จะเป็น 999.99 ตามที่เราคุยกันไป ก็คือจะเป็นความจุข้อมูลที่เต็มแล้วนะคะ ซึ่งการ insert นะคะ การ insert เนี่ย ไม่ได้มีแค่รูปแบบการกรอกข้อมูลอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ การ insert เนี่ยยังมีการ ขออนุญาตเลือกข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะคะ กด go ค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้านี้ก็คือหน้า SQL นั่นเองนะคะ หน้า SQL เนี่ยก็มีการสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลลงไปได้โดยวิธีนี้เช่นเดียวกัน ลอง copy ข้อมูลนี้มานะคะ เป็นการ insert into แล้วก็กดไปที่ SQL แล้วก็ลองมาวางดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการ insert ข้อมูลได้เช่นกันค่ะ สามารถนำไปใช้ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ทดสอบก่อนนำไปใช้ก็ได้ค่ะ ในการใช้ภาษา SQL หรือการเพิ่มข้อมูลลบข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ สามารถทดสอบตรงนี้ได้ก่อนเลยนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเรากด go มาแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราพิมพ์ insert ลงไปเมื่อกี้ก็จะเพิ่มมาเช่นกันค่ะ ซึ่งแปลว่าเราสามารถทำงานต่างๆด้วยเมนู SQL กับ insert ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการ สร้างตารางนะคะ โดยที่มี decimal นะคะ เป็นส่วนผสม หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตารางนั่นเอง decimal นะคะสามารถกำหนดความจุแล้วก็ตัวเลขได้มากกว่านี้มากกว่า 52 หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ตามจำนวนประเภท แล้วก็จำนวนตัวเลขของข้อมูลได้เลยค่ะ